ขณะนี้พวกเราอยู่บริเวณบ้านพักริมชายหาดและอย่างที่พวกนายเห็นว่าสถานการณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะย่ำแย่เลยทีเดียวเพราะนอกจากเราจะต้องรมรันกับดอสและลูกน้องของเขาแล้วยังมีอีกสองปาร์ตี้ที่พยายามจะบีบขนาบเข้ามาจากทางด้านข้างและด้านหน้าอีกด้วยนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงมีสภาพราวกับรองเท้านักเรียนเก่าคร่ำคร่าที่เป็นของพี่ชายคนโตและสืบทอดรุ่นต่อรุ่นมาจนถึงน้องคนสุดท้องคนที่เจ็ดนั่นเองเปียเปยอะไรวะนะ เอาละและตอนนี้สิ่งที่พวกเราจะต้องทำก็คือการเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยเพื่อที่จะยึดที่นี่เอาไว้เป็นฐานที่มั่นพร้อมกับรอตั้งรับแรงกระแทกที่บรรดาเหล่าผู้เล่นจะถาโถมกันเข้ามา โอเคเพื่อนรับช่วงต่อที เดี๋ยวฉันจัดการตัวเองก่อน อุ้ย <laughs> ระเบิด แต่แล้วไม่ทันไรศัตรูก็พยายามดันเข้ามาจนได้แน่นอนว่าเขาเป็นคนถอยลูกสะบ้าน้ำใส่พวกเราเอาละเตรียมตัวตั้งรับโอเคเพื่อนอุ้ยเฮ้ย เฮ้ยกระทำเพื่อนฉันเฮ้ยเฮ้ยมันโดดไปล่างแล้ว ฉันจะต้องจัดการกับแกให้ได้เพื่อให้สมกับความแค้นที่แกทำกับเพื่อนของฉันต่อหน้าต่อตาเฮ้ย ไหนมันอยู่ไหน นี่ไง แกโดนแน่มันเสร็จจะอุ้ยเฮ้ยเอื้อ <laughs> หมากันเยอะจังเงา